ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านทุกๆคน ที่มาเป็นสมาชิกเรียนจากช่องคนแบกเป้นะครับขอบคุณมากครับ ก็เวลาที่เรามาคนเดียวเนี่ยมันจะไม่มีเสียงหัวเราะ แต่ว่าก่อนที่ผมจะนอนเนี่ยเราเก็บตะกรุดของผมนะครับเนาะนะครับเพื่อปกป้องสิ่งอันตรายไม่ว่าจะเป็น ผีสางนางไม้ต่างๆนานานะครับแต่ผมจะแขวนไว้ตรงนี้นะครับทุกคนครับเนาะ เลยไปแล้วเขามา เขามาเรียกผมนะแต่ว่าเขาเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ เอ้า เขาต้องการอะไรวะทุกคน มันเข้ามาใกล้เราไม่ได้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นตัวอะไรวะเนี่ย ยอด สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนแบกเป้นะครับทุกคนก็วันนี้นะครับ ผมจะมานอนห้างนะครับทุกคน วันนี้อายุงเนี่ยก็ไม่ได้มาร่วมเดินทางกับผมนะ ผมเองก็ได้มาเพียงแค่คนเดียวนะครับรู้สึกว่าผมกับอายุงเนี่ยก็ได้ร่วมเดินทาง ได้ถ่ายคลิปมาหลายคลิปแล้วนะครับก็คิดว่าวันนี้เราอาจจะ ต่างคนต่างไปถ่ายที่คอยที่มันนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงอย่างห้างแล้วนะครับทุกคนห้างตรงนี้เนี่ยเหมือนอ่าที่ผมเคยมานอนแล้วเจออะไรแปลกๆนะครับนะไม่ว่าคนจะเดินใต้ห้างมีผู้หญิงกรีดร้องในเวลากลางคืน แล้วก็มีผู้หญิงมาเรียกให้ลงจากห้างบ้างเยอะแยะตามไปหมดเลยนะครับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ยิงไหมหรือเปล่า นะก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า ถาวานของบางพรายเนาะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำแล้วนะครับมันแห้งไปหมดแล้วนะครับทุกคนเนาะก็ทุกคนหลังจากนี้ก็คงไม่มีอะไรมากเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ เอ้ย กลองไม่ตกใบโว้ย อะไรวะ ตกมาได้ไงวะเนี่ยทุกคน หลังบอก บอกเห็ดหรือเปล่าวะ ลองตกลงไปให้ ฮะ อยู่น้ำเว้ย อะไรวะ โอ้ดีนะไม่บูดตั้งแต่เมื่อเช้า เวลาที่เรานอนห้างเนี่ย ไอ้นี่นะทุกคน อืม อะไรวะเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย ดีนะไม่บุด ถ้าบุดนี่ยุ่งเลยนะ เนี่ยทุกคน ก็เวลาที่เรามาคนเดียวเนี่ยมันจะ <coughs> จะไม่มีเสียงหัวเราะ แล้วก็จะไม่มีเพื่อนคุย มันจะเงียบ เหงาสงบทุกอย่างเลยนะครับ นะแต่ว่าถ้าเรามีเพื่อนมาเนี่ยอาจจะมีเสียงหัวเราะนะครับ จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า หัวเราะง่ายยิ้มง่ายนะครับทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าอยู่คนเดียวเนี่ย มันคงไปไปไม่ได้นะครับถ้าจะหัวเราะนะครับเนาะ ถ้าหัวเราะนี่ก็คือบ้าแล้วนะทุกคนนะ ก็ดังนั้นแล้วเหตุผลนี่แหละที่ผมเนี่ย ไปกับอายุงแล้วก็ มีเสียงหัวเราะนะครับมีพี่ๆหลายๆท่านเลยนะครับมาคอมเมนต์มาบอกว่า พูดมากรำคาญนะครับแล้วก็หัวเราะรำคาญมากๆเลยไม่อยากจะ ได้ยินเสียงผมนะก็นี่แหละนะครับที่นี่แหละนะก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ไม่ได้ยินเสียงผมนะก็จะเงียบแบบนี้แหละ นะ คงไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวผมตั้งกล้องผมก็นอนอยู่เฉยๆ ฟังเสียงลมเสียงธรรมชาตินะ ทุกคนนะ ก็จะตามจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคนแต่ถ้าเพื่อนมีเพื่อนมาเนี่ยจะไม่เหงามีเพื่อนคุยนะครับเนาะ โอเคเดี๋ยว หลังจากนี้ ผมก็จะนอนฟังเสียงธรรมชาติก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ นะแล้วก็อาจจะเจอกันอีกทีนึงก็ตอนที่มือสิริเลยนะครับ นะ อากาศเย็นสบายทุกท่านทุกคนนะอากาศเย็นสบายเลยนะครับ ทุกคนครับก็ตอนนี้นะครับมืดสนิทแล้วนะครับแล้วก็บรรยากาศเนี่ยรู้สึกว่าลมเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะแล้วก็ลมเนี่ยมาเป็นระยะระยะนะครับเนาะก็ตอนนี้ผมเนี่ยก็จะขอตัวเข้านอนแล้วนะครับเวลาที่เรามาคนเดียวเนี่ยเราจะนอนเร็วมากๆเลยนะครับเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนคุยนะครับนะทุกคนนะก็เลยทำให้ผมเนี่ยต้องนอนเร็วๆนะครับทุกคนครับเนาะถ้าเปิดไฟแบบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะคุยกับใครดีนะครับ คิดว่าเข้าตัวเข้านอนดีกว่านะครับมันจะง่ายกว่าเนาะแต่ว่าก่อนที่ผมจะนอนเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เก็บตะกรุดของผมนะครับเนาะผ่านไว้ก่อนนะครับเพื่อปกป้องสิ่งอันตรายไม่ว่าจะเป็น ผีสางนางไม้ต่างๆนานานะครับแต่ผมจะแขวนไว้ตรงนี้นะครับทุกคนครับเนาะ ก็หวังว่าค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรนะครับนะ ก็หวังว่าตะกรุดของเราเนี่ยน่าจะช่วยเราได้ในการป้องกันภูตผีปีศาจต่างๆนานาพวกนี้นะครับทุกคนครับเนาะก็ในค่ำคืนนี้ผมเนี่ยจะขอตัวเข้านอนแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ถ้าเจออะไรก็จะอัปเดตนะแต่ถ้าไม่เจอก็เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้าก็แล้วกันนะครับทุกคนครับนะเดี๋ยวผมจะขอตัวไปปิดไฟแล้วนะครับทุกคนนะมา ปิดไฟกันดีกว่า หวังว่าค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรนะเดี๋ยวผมจะลองส่องดูนะครับว่า ข้างล่างใต้ห้างของเราเนี่ย มีอะไรหรือเปล่า นะครับอ๋อไม่มีมีแต่ตะกรุดนะครับเนาะทุกคนเนาะ ก็บรรยากาศเนี่ยจะเงียบเหงาสงบนะครับลมเนี่ยพัดมาก็โชกแรงมากๆเลยมาเป็นระยะระยะของมันนะครับเนาะ นี่โอ้โห บรรยากาศดีมากนะ ก็หวังว่าค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรือไม่ก็ไม่มีอะไรที่จะมาเยือนเราเนาะแขกที่เราไม่ได้รับเชิญเนี่ยหวังว่าคงจะไม่มาหาเรานะครับ ค่ำคืนนี้กุ๊ดไนท์ได้เจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆครับกุ๊ดไนท์นะครับ
เออพอดู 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 เออพอดู
ใครวะ เฮ้ย ใครวะ เขาเห็นไหม คนบอกว่า เรียบร้อยมา เอามาเรียบร้อย เรียบร้อยเข้ามา เออมันอะไรไปแล้ว เฮ้ย เลยไปแล้วเข้ามา ฮัลโหล เออมา อ้าว เฮ้ย มาเรียกผมนะครับทุกคนครับ เขามาเรียกผมนะแต่ว่าเขาเดินไปไหนก็ไม่รู้นะ อ้าว ป้า สวัสดีครับป้า ป้าสวัสดีครับ อะไรวะ เอาเอา เอา เฮ้ย เขาทำอะไรวะนั่นนะ เฮ้ย เอา เอา เฮ้ย เขาต้องการอะไรวะทุกคน เฮ้ย ฮัลโหล เข้ามานะเว้ย มันเข้ามาใกล้เราไม่ได้นะครับทุกคนไม่รู้ว่าเป็นคนหรือว่าเป็นผีหรือว่าเป็นตัวอะไรวะเนี่ย เอ้า โดนวนเวียนอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เอ้าไปแล้วครับทุกคนครับขับไปแล้วนะครับ เอ้า ป้าป้าครับ เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้าป้า ป้า ป้า โอเคครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะนอนต่อแล้วนะ เหมือนกับว่าป้าเขาเนี่ย มาเรียกผมแล้วก็หายไปเลยนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไฟแล้วนะครับทุกคน น่าจะเป็นคนนะครับดูทรงแล้วน่าจะเป็นคนนะแต่ว่าเขาขึ้นมาไม่ได้นะครับทุกคนเป็นเหตุผลอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมนอนต่อดีกว่านะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนครับ ทุกคนครับลมเนี่ย มาแรงมากๆเลยนะครับ ทุกคนฟังฟังเสียงลมนะครับลมแรงมากอ้าวลมเงียบแล้วนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะนอนต่อนะครับ หวังว่าค่ำคืนนี้คงจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะทุกคนนะ เอ้ยเช้าแล้ววันนี้ ใครก็ไม่รู้นะตัว เที่ยวป่าวะ จะเป็นคนเที่ยวป่าหรือเปล่าทุกคน เขาไปไหนวะ เห็นปะ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับสวัสดีก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับบรรยากาศที่ดีเนาะ พร้อมได้ยินเสียงนกนะครับทุกคนครับเนาะ เหตุการณ์เมื่อคืนนะครับนะผมเองก็ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะว่า เอ่อเหตุการณ์ที่ผมเจอเมื่อคืนเนี่ยมันคืออะไรกันแน่เนาะเพราะว่าผมเจอ ป้าคนหนึ่งนะครับเดินรอบๆใต้ห้างของเราเนาะ ก็เขาเดินเนี่ยเป็นเพราะอะไรผมเองก็ไม่รู้นะ เรียกก็ไม่ตอบ เรียกก็ไม่ขานรับ นะครับนะ จู่ๆแกก็เดินลงไปข้างล่างเลย พอผมรอฟังสถานการณ์สักครู่หนึ่งเนี่ย รู้สึกจะมีลมเนี่ยพัดมาก็โชกแรงมากๆเลย แล้วก็ผมไม่ได้เปิดไฟฉายเลยนะครับนะ ก็รู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เช้าแล้วนะครับทุกคนครับนะรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็เช้าแล้วนะครับ เนาะ ก็น่าจะเผลอหลับนะเผลอ แบบ ลาลาเหนื่อยๆนะก็เลย เผลอหลับไปนะครับตื่นขึ้นมาก็เช้าเลยเนาะ ก็เมื่อกี้นะครับนะก็เจอผู้ชายสองคนนะ เดินอยู่ข้างล่างนู่นน่าจะเป็นคนเที่ยวป่าประมาณนี้นะครับทุกคนครับ ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ จะไปว่าเขาว่า คนในพาราสัตว์นี่ก็ไม่ได้นะครับ จะว่าเขาแบบ อย่างนู้นอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ผมต้องขอพูดว่าเป็นคนเที่ยวป่าแล้วกันนะครับเนาะทุกคนเพราะว่าถ้า ถ้าเราเอ่ยคำว่าเขาล่าสัตว์ป่าเนี่ยมันจะดูแบบไม่ดีนะ ถ้า ถ้าเป็นความถ้าเป็นความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเขาไม่ได้ล่าสัตว์เนี่ยเราจะ เป็นคนที่แบบว่าผิดพลาดกับคำพูดมากเลยนะครับทุกคน ดังนั้นแล้ว ผมเองก็ต้องระมัดระวังคำพูด แบบนี้ด้วยนะครับทุกคนครับเนาะ ก็โอเคครับทุกคนก็เช้าวันใหม่วันนี้ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ ผมจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ เนาะแล้วก็หลังจากนี้อาจจะเก็บภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากกดไลค์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ เนาะคลิปวิดีโอนี้ผมต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็ช่องนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านทุกๆคน ที่มาเป็นสมาชิก เรียนจากช่องคนแบกเป้นะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคน กับพระเจ้าอวยพรนะครับ บ๊ายบาย